สวัสดีครับ ในครั้งนี้เราจะทดลองนำ timer มาควบคุมหลอดไฟและมอเตอร์ โดยจะมีหลอด lamp หนึ่ง ต่ออยู่กับ คิว ศูนย์ ตรงนี้ ซึ่งถูกควบคุมด้วยสวิตช์หนึ่งตัวนี้ที่ต่อกับ Input ไอ ศูนย์ โดยเมื่อเรากดสวิตช์หนึ่งนะ เมื่อเรากดสวิตช์หนึ่งทุกครั้ง หลอดไฟ lamp หนึ่งจะสว่างนาน สาม วินาที แล้วก็ดับอัตโนมัติทุกครั้งนะครับ ส่วนตัวมอเตอร์หนึ่งที่ต่อกับ คิว หนึ่ง ตรงนี้จะถูกควบคุมด้วย สอง สวิตช์คือสวิตช์ on ที่ต่อกับ Input ไอ หนึ่ง แล้วก็สวิตช์ off ที่ต่อกับ Input ไอ สอง ลักษณะการควบคุมก็คือเราต้องกดสวิตช์ทั้ง on และ off แช่ไว้นะครับอย่างน้อย ห้า วินาที มอเตอร์หนึ่งนี้ถึงจะทำงานหรือว่าหยุดทำงานนะครับ ถ้าเรากดสวิตช์ on หรือ off กดแล้วปล่อยเร็วเกินไปไม่ถึงแช่ไว้นะ ไม่กดแช่ไว้นานถึง ห้า วินาที ก็จะไม่สามารถควบคุมมอเตอร์หนึ่งให้ on หรือ off ได้นะครับ ต้องกดไว้อย่างน้อย ห้า วินาทีนะ กดแช่ไว้ ซึ่งเราต้องใช้ timer นะ เดี๋ยวเราลองไปดูโค้ดกันครับ เราเริ่มต้นสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ new new project สร้างโฟลเดอร์ใหม่นะนี่ก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์แล้วก็โอเคนะครับ จากนั้นเลือกรูปแบบภาษาที่เราใช้ก็เป็น ladder นะ เป็น แอล ดี ladder นะ โอเคนะต่อไปก็จะเพิ่ม variable นะครับ ทาง input ครบแล้วนะ ก็เป็น output lamp หนึ่ง ก็มอเตอร์ มอเตอร์หนึ่งโอเค เซฟนะครับ เราเริ่มเขียนโค้ดนะครับ วาง power rail ด้านซ้ายซ้ายมือก่อน แล้วก็ contact ของตัวสวิตช์ วางสวิตช์หนึ่งนะครับ แล้วก็ เราจะใช้ timer มาควบคุมการ ทำงานของหลอดไฟ lamp หนึ่ง ให้ติดค้าง สาม วินาทีทุกครั้งที่เรา กดสวิตช์หนึ่งนะครับ เข้าไปในกลุ่ม Standard Function Blocks เลือกตัว timer ที่ชื่อว่า Pulse Timer นะครับ ตัวนี้ ก็ลองอ่านอ่านดูตัว คำอธิบายตรงนี้สักนิดหนึ่งก็ได้นะครับ จากนั้นก็นำมาวาง คลิกค้างแล้วนำมาวางนะครับ น่าจะ อาจจะประมาณนี้นะ ขอวางไว้ก่อนนะจากนั้นก็วาง power rail ด้าน ขวามือนะ แล้วก็ คอยของตัวหลอดไฟนะครับของ lamp output lamp หนึ่ง จากนั้นก็เชื่อมต่อ power rail ด้านซ้ายมือเข้าไปที่ input ของ ที พี ศูนย์ คือ Pulse Pulse Timer ศูนย์ เพื่อควบคุมนะครับ จากนั้นก็ต่อ Q output ที่ได้จาก Timer ที พี ศูนย์ ไปเข้าหลอดไฟของเรานะครับ ส่วนตรงนี้ input ด้านล่าง เป็นค่าเวลาที่เราต้องการจะตั้งนะ เราก็ ใช้ new variable ตรงนี้นะครับ create new variable กำหนดค่าเวลา สาม วินาทีนะครับ นี่ก็พิมพ์ออกไปนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเสร็จละสำหรับส่วนของสวิตช์หนึ่งกับ lamp หนึ่ง ลองสั่ง simulation ดูนะครับ โอเค น่าจะเสร็จแล้วนะ ลอง debugging นะครับ มอนิเตอร์ตัว สวิตช์หนึ่งแล้วก็ lamp หนึ่งนะครับ กดที่แว่นตา ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิก ให้แสดงกราฟ ตั้ง range ไว้ที่ ตั้ง range ไว้ที่ สิบ วินาทีนะโดยประมาณนะ นี่ขึ้นอยู่กับเรา จากนั้นก็ลอง ให้สวิตช์หนึ่งทำงาน เจนว่า lamp หนึ่งเราทำงานประมาณ สาม วินะครับ ถึงจะกดแช่ไว้ก็จะทำงานแค่ สาม วิเช่นกันนะครับ แล้วก็หยุดเอง เห็นว่าตอนนี้เราค้างสวิตช์หนึ่งไว้ ถ้าอยากให้ทำงานก็ force ก่อนนะครับ ให้หยุดทำงานก่อน แล้วก็ให้สวิตช์หนึ่งทำงานอีกครั้ง จะสังเกตว่าการ กดแล้วปล่อยทันทีก็ไม่มีผลต่อ output นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ เพราะว่า timer หนึ่ง timer ที พี ศูนย์ ขอโทษนะครับ เป็น pulse timer ที่เมื่อรับ input ไปแล้ว นะเมื่อเรา enable input ละ output ก็จะทำงานนาน สาม วินาทีตามที่เราตั้งนะ นั้นก็สามารถจะตั้งเป็นค่าอื่นได้ ถ้าต้องการค่าเวลา อื่นที่นอกเหนือจากนี้นะครับ ต่อไปก็จะทำในส่วนของมอเตอร์หนึ่งตัวนี้นะครับ ที่ต่อกับ คิว หนึ่ง ที่ควบคุมด้วยสวิตช์ on และ off โดยมี การทำงานว่าถ้ากดสวิตช์ on หรือ off ต้องกดแช่ไว้อย่างน้อย ห้า วินาทีนะมอเตอร์หนึ่งถึงจะ ทำหรือหยุดทำงานตามที่เราสั่ง กลับมาที่ตัวโค้ดเรานะก็ stop ก่อน แล้วก็ จะเพิ่ม power rail นี่เป็น สอง input อย่างนี้ แล้วเราก็วาง คล้ายกันนะครับ วางสวิตช์ on ลงไปก่อน ขอวางคร่าวๆไว้ประมาณนี้ก่อน จากนั้นเราก็ไปวาง ตัว T on ตัวนี้ที่เป็น timer แบบ on delay timer นะครับ on delay timer ถ้าอ่านตรงนี้ก็คือ มันจะ set output เนี่ยให้เป็นหนึ่ง ให้เป็นจริง ต่อเมื่อ input เนี่ย ทำงานค้างไว้อย่างน้อยตามเวลาที่เราตั้งนะครับนั้นเราก็จะวาง T on ตัวนี้นะครับลงไปหนึ่งตัวก่อน แล้วก็ควบคุมด้วย switch on ของเรา จากนั้นเราก็นำมอเตอร์มาต่อที่ output ก็ขยายตัวนี้เป็น power rail ด้านขวามือเป็นสองเช่นกัน แล้วก็วาง contact วางขดลวดนะวางคอยของตัวมอเตอร์ลงไป วางมอเตอร์หนึ่งลงไป เราเซฟก่อน ไปก็ตั้งเวลานะตั้งค่าเวลาจะ copy ตัวนี้มา เปลี่ยนเป็น เป็นตัวแปรเป็นห้าวินาทีนะครับ ซึ่งค่าเวลานี้ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าต้องการเท่าไหร่นะ ก็ตั้งให้เหมาะสม แล้วก็เซฟอีกครั้งหนึ่งนะ เราจะยังไม่ทำของ Switch Off นะครับเราจะลองซิม ดูก่อนนะซิมดูการทำงานก่อน ตรงนี้ก็จะวาง Switch On แล้วก็จะวาง Switch Off ลงไปเลยนะครับ จะได้ดู พร้อมกันถึงเรายังไม่ได้สร้างก็ตามแล้วก็ตัวมอเตอร์ หนึ่งนะครับ อ่าโอเคประมาณนี้นะเอ่อ เราจะลอง กดสวิตช์ on ตัวนี้ ไว้ชั่วคราวแล้วยังไม่ถึงห้าวินะครับลองปล่อยดู output ถ้าทำงานได้เนี่ย output ที่เป็นมอเตอร์หนึ่งก็จะยังไม่ทำงานนะครับ ส่วนค่าเวลาที่ timer on นับนั้นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับว่ากดค้างไว้กี่วิแล้วนะลองสังเกตดูนะครับ เริ่มต้น สวิตช์ on นะครับ จะเห็นตัวเลขเวลาวิ่ง สี่ ถ้าถึงห้าแล้วก็จะทำงานนะครับ คราวนี้เรา เริ่มใหม่นะครับ ให้ เป็น true สาม off นะจะเห็นว่า ผ่านไปสามวิแล้วเรา ปล่อยมือจาก switch on มอเตอร์หนึ่งเราไม่ทำงานนะครับเพราะไม่ถึงห้าวินะเราลอง กดแช่ไว้นะครับ สี่ ห้าโอเคนะทำงาน มีข้อสังเกตก็คือถ้าเราสั่ง force ซื้อให้ switch on หยุดทำงานปั๊บเนี่ย มอเตอร์หนึ่งเราก็หยุดทำงานไปด้วยนะครับอันนี้ก็ แสดงว่าเราต้องทำ self keeping ไอ โอ ด้วยนะเหมือนคราวที่แล้ว ในครั้งที่แล้วที่เราทำนะครับ แล้วเราก็ทำ self clipping ไอ โอ นะครับ ก็วาง contact ลงไป เป็น contact ของมอเตอร์นะ เหมือนกับครั้งที่แล้วที่เราทำตัวนี้อาจจะวางใหม่นะ เดี๋ยวเราลอง self clipping ไอ โอ นี้ก่อนนะ ว่าทำงานหรือไม่ กดสวิตช์นะครับ switch on ห้าวินะโอเค ก็มอเตอร์ทำงานแล้วก็ self clipping ตรงนี้ก็จ่ายกระแสมาแล้วนะ ผ่านทาง contact มอเตอร์หนึ่ง แล้วเราตัด ปล่อยมือจาก switch on นะ ก็โอเคนะครับ ตัว self clipping ทำงานได้ มอเตอร์เรายัง on ค้างได้อยู่นะ ต่อไปเราก็จะทำในส่วนของ switch off นะครับ ตรง switch off ก็จะทำคล้ายๆกับตรงส่วนของ switch on นะครับ ขอขยายตัวนี้ก่อน คือใช้ on delay timer เหมือนกัน ก็วาง contact ของ ตัว switch off ลงไปก่อน แล้วก็ จะ copy ตรงนี้มา copy ที่ตัวแล้ว จากนั้น output ตรงนี้เราจะ นำไปต่อเข้ากับ ตัวของ internal relay นะครับ เหมือนกับคราวที่แล้วนะ ก็จะขอตั้งชื่อว่า internal relay เอ็ม ศูนย์ ก็แล้วกันนะครับ เราจะ add เข้าไปใน variable ของเรา โอเคนะครับ เรา add เรียบร้อยแล้วนะ เป็นรีเลย์ภายในนะครับ จากนั้นก็นำมาต่อกับ output ของ T on หนึ่งนะ T on หมายเลขหนึ่ง นำคอยของ เอฟ ศูนย์ มาต่อ จากนั้นก็ วาง power rail ด้าน ขวามืออีกหนึ่ง อ่า save นะ ประมาณนี้ ห้า วินาที off จากนั้นน่ะ เมื่อ เราดูตาม ไดอะแกรมนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเรากด switch off ค้างไว้เกินกว่า ห้า วินาทีเช่นกันนะ อ่า เอ็ม ศูนย์ นี้ก็จะทำงาน นั้นเราก็จะนำ เอ็ม ศูนย์ นี้มาตัดการทำงานของ ตัว self clipping ตรงนี้ ตัดกระแสตรงนี้นะครับ นี่อาจจะเลื่อนตรงนี้ลงนิดนึง เราตัดออกก่อน เป็นแบบ normally close นะครับ อาจจะย้ายมานี่ หรือแรกก็เลื่อนลง เลื่อนลงดีกว่า จะ ประมาณนี้นะ ก็เซฟนะครับ เดี๋ยวลองเช็คอีกทีหนึ่ง จากนั้นเราก็จะทดลอง simulation ดู เพื่อดูการทำงานของทั้ง switch on แล้วก็ switch off สองตัวนี้นะ อ่าทดลองดูนะครับ น่าจะ พร้อมแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นกราฟของ Switch on Switch off แล้วก็มอเตอร์นะครับ สั่งให้ Switch on ทำงาน โอเค มอเตอร์ทำงานแล้วนะครับ เราก็ปล่อยมือเมื่อมอเตอร์ทำงานแล้ว จากนั้นเราลอง Switch off บ้างนะ ลองกดกดแล้วปล่อยทันทีว่า จะหยุดหรือเปล่า มอเตอร์จะหยุดไหม ก็ไม่หยุดนะครับ ลอง กดแช่ไว้ ห้าวิ อ่า ทำงานแล้วนะจะเห็นว่า เอ็ม ศูนย์ ทำงานแล้ว แล้วก็ปล่อยมือจากสวิตช์นะครับ สวิตช์ off ลองอีกครั้งนะครับ อ่าน่าจะใช้ได้แล้วนะครับ จากการทดลองเมื่อสักครู่จะเห็นว่าการที่ใช้ on delay timer เนี่ยก็มีประโยชน์ตรงที่ว่า เนื่องจากมอเตอร์หนึ่งเนี่ยเป็นกลไกนะการหมุนของมันเนี่ยถ้าเราสั่ง on และ off อย่างรวดเร็วเนี่ย on และ off หรือ off และ on เลยทันทีเนี่ย แรงบิดของมอเตอร์ยังคงอยู่ใช่ไหมครับ นั้น อาจจะเกิดความเสียหายได้ถ้าเราปิดเปิดด้วยความรวดเร็วนะครับ สลับกันด้วยความรวดเร็ว นั้นการใช้ on delay timer ก็จะมีประโยชน์ในกรณีนี้อย่างที่เราเห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็อาจจะ ใช้ ช่วยในกรณีที่ user กดสวิตช์ทั้ง on และ off โดยไม่ได้ตั้งใจนะโดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะต้องกดแช่ไว้ถึง ห้า วินาทีนะครับ แต่ความจริง on delay timer แล้วก็ตัว pulse timer ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานอื่นได้อีก หลากหลายนะครับ ขึ้นอยู่กับงานของเรา นี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะแค่ตัวอย่างว่าสามารถใช้งานนี้ได้นะเป็นแค่หนึ่งตัวอย่าง ยังไงก็ลองดูนะลองประยุกต์ใช้งานดู แล้วพบใหม่ในคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ